คนแบบนี้อันตรายควรถอยห่างหลีกเลี่ยงไม่ควรเข้าใกล้ ในชีวิตประจำวันเราอาจพบเจอกับคนหลาย ๆ แบบบางคนอาจดูดีภายนอกแต่ภายในกลับมีเจตนาที่ไม่ดีการหลีกเลี่ยงคนเหล่าเพื่อปกป้องตัวเอง และรักษาความสุขในชีวิตมาดูกันว่าคนแบบไหนที่ควรถอยห่าง คนที่ชอบวิจารณ์และลดค่าคุณค่าคนเหล่านี้มักจะวิจารณ์คุณอย่างต่อเนื่องทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่มีความมั่นใจพวกเขามักใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจ โดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่เคารพขอบเขตส่วนตัวพวกเขามักจะแทรกแซงหรือควบคุมการตัดสินใจของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอิสระในการดำเนินชีวิต การอยู่ใกล้คนที่มองโลกในแง่ร้าย และส่งพลังลบออกมาจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า คนที่มักจะใช้ประโยชน์จากผู้อื่น พวกเขามักจะขอความช่วยเหลือคุณเพื่อประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่ให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนกลับมา กดติดตามช่อง Motivation Podcast เอาไว้เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน